สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับวันนี้จะพามาชมนะครับคลิปรอบคันของ Honda Crf สองห้าศูนย์ Rally นะครับสีแดงดำรุ่นปีผลิตปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้รถตัวจริงนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับท่านใดที่มองหารุ่นนี้สีนี้อยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับทางร้านขอนำเสนอในราคาเร้าใจไปเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับคันนี้เงินดาวใช้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้าฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์นะครับแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยครับ ถ้ามองหารถมือสองสภาพดีๆราคาเร้าใจแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ